เก่งบอลมาไหม เก่งบอลมาไหม เก่งบอลไม่มา เก่งบอลมาไหม เก่งบอลมา มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนักกีฬาเซปักตะกร้อนะครับในอดีตนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับก็ยังเล่นตะกร้ออยู่นะครับ เป็นดาวรุ่งที่มาจากบ้านบะขามนะครับสองคนครับ จะเป็นใครไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ น้องเก่งนะครับ บุญคุ้มทิพวงศ์นะครับ หรือเก่งบ้านมะขามในนามตะกร้อสายเดิมพันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ น้องบอลน้อยนะครับศิริศักดิ์อนุรุณนะครับ หรือเจ้าบอลน้อยนะครับของเรานะครับบ้านบะขามเหมือนกันนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะ แล้วก็นักกีฬาเจ้าเก่งเจ้าบอลนะครับ เพื่อให้มีอนาคตที่สดใสต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดนะครับ ว่าทำไมถึงไม่มาทำไมถึงไม่มานะครับ เก่งบอลทำไมถึงไม่มา เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับถ่ายทอดสดกีฬานะครับ วันนี้เราจะนำบทความนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับเองนะครับว่าเหตุผลเหตุใดนะครับ เก่งบอลถึงไม่ติดทีมชาติโอ้โหเป็นเบอร์หนึ่งในสายตะกร้อเดิมพันเดี่ยวแปรล่างข้ามฟรีนะครับ ยังไม่มีใครกล้าที่จะลงประเดิมนะครับในเหลี่ยมนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมีอาจจะมีคนที่เคยเตะมาแล้วครับ อย่างน้องเตยนะครับ น้องเตยนี่ก็คือยังไม่สามารถเดาไล่ได้เลยนะครับ ว่าเดี่ยวแปรร่างข้ามฟรีจะออกใครเหมือนกันครับ ระหว่างเจ้าเตยกับเจ้าเก่งครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดนะครับ ในประเด็นที่ว่านะครับทำไมเจ้าเก่งถึงไม่ติดทีมชาตินะครับ ด้วยศักยภาพด้วยความเป็นมีเท้าซ้ายที่เป็นอาวุธหลักนะครับ เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับ เกือบจะทุกเหลี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมหลังเท้านะครับ เหลี่ยมแปรร่างข้ามฟรีก็คือเหลี่ยมของเขานั่นเองครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีเหลี่ยมข้ามเขียวนะครับโอ้โหเหลี่ยมหัวคือได้หมดนะครับ ไม่มีใครที่จะกล้าประลองด้วยนะครับ ในเหลี่ยมเดียวนะครับ ขอให้เป็นเหลี่ยมเดียวนะครับ มาเลยครับ ทำไมนะครับทำไมถึงไม่ติดทีมชาตินะครับ แอดมินจะขอแยกเป็นประเด็นออกตามอย่างนี้นะครับประเด็นที่1นะครับตอนนี้นะครับน้องเก่งนะครับของเรานะครับ มี กีฬานะครับได้เข้าไปร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักทีมชาติไปแล้วนะครับนั่นก็คือกีฬาเทคบอลนะครับ กีฬาเทคบอลนะครับก่อตั้งขึ้นนะครับเป็นประเทศแรกก็คือประเทศฮังการีนะครับทางยุโรปนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่มา ประจวบเหมาะพอดิบพอดีนะครับ กับเจ้าเก่งของเรานะครับซึ่งก็เป็นการละเล่นที่เอาลูกฟุตบอลนะครับมาเดาะนะครับ เพียงแค่เจ้าเก่งเปลี่ยนจากลูกตะกร้อเป็นลูกบอลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีโต๊ะปิงปองแบบโค้งนะครับเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างกีฬาปิงปองนะครับวอลเลย์แล้วก็ตะกร้อนะครับ มี 3-4 ชนิดกีฬานะครับเอามาประยุกต์เป็นกีฬาเทคบอลนะครับซึ่ง ชาวต่างชาติทางยุโรปนะครับให้ความสนใจแม้แต่ทางอเมริกาใต้นะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่ามีการแข่งขันมาหลายสนามแล้วซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับได้ไปแข่งขันทุกที่นะครับแล้วก็นำแชมป์กลับมามากมายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสนามตอนนั้นนะครับที่แอดมินจำได้ก็คือ ประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็มีที่ดูไบนะครับแล้วก็จัดที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ล่าสุดไปโน่นแล้วครับ World Series นะครับกรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับซึ่งโอกาสที่ทีมชาติไทยเราจะไต่เต้านะแล้วมี ranking ด้วยนะครับตอนนี้ครับ แล้วก็มีประเภทหญิงด้วยนะครับติดทีมชาติแล้วก็ติดระดับโลกไปแล้วนะครับอันดับ3ของโลกหรืออันดับ5แอดมันไม่แน่ใจนะครับสำหรับน้องกันตทิพย์จุดกันททองนะครับซึ่งได้แชมป์มานะครับในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับส่วนเจ้าเก่งบ้านบักขามนะครับได้อันดับ3ร่วมนะครับแพ้ ตัวโอ้โหตัวเอเลยครับมืออันดับ1ของโลกก็ต้องยอมเข้าไปแล้วครับแต่ ถือว่ายังมีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้นะเพราะว่าโอกาสที่จะแข่งขันมีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็น้องเก่งเองนะครับก็มีอายุยังไม่ค่อยเยอะนะครับ25 26นะครับประมาณนี้ครับน้องเก่งของเรานะครับ วันนี้นะครับก็ มีเหตุผลนะครับว่าทำไมน้องเก่งถึงไม่ติดนะครับ ก็คือได้ไปที่ เล่นกีฬาชนิดเทคบอลแล้วนะครับแล้วก็ ไม่มี อาจจะยังไม่มีหรือยังไม่ได้รับโอกาสนะครับหรือจะไม่เข้าระบบของการเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับแอดมินมองว่านะครับการเป็นนักกีฬาทีมชาติได้นะครับก็คงจะต้องยึดเป็นอาชีพหลักแล้วก็เป็นอาชีพเดียวนะครับนักกีฬาส่วนมากนะครับจะ หรือทางสมาคมเองนะครับจะไม่สามารถให้นักกีฬามี ติด ทีมชาติได้2ชนิดกีฬานะครับยังไม่เคยมีมานะครับส่วนที่ใครคิดว่ามี2ชนิดกีฬาหรือมากกว่านั้นนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เหตุผลที่2นะครับ อันนี้ก็คืออยากจะสนับสนุนด้วยนะครับแอดมินก็คืออยากจะให้เจ้าเก่งก็คือพาโลดเล่นในเส้นทางนี้ไปเลยนะครับส่วนตะกร้อนะครับก็คือเล่นได้อาจจะมีมาแข่งบ้างนะครับในถ้วยประเภทชิงถ้วยพระเทพหรือถ้วย กีฬาใน บ้านเรานะครับ ถ้าในระหว่างการติดทีมชาตินี่ก็คืออาจจะ ไม่มีโอกาสแล้วนะครับเจ้าเก่งบ้านมะขามแต่ก็ไม่แน่นะครับในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ต้องติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเก่งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้นะครับแอดมินมองว่านะครับควรนะครับที่จะเอาดีทางด้านเทคบอลไปเลยนะครับเพราะว่ากีฬาชนิดนี้นะครับเป็นกีฬาของต่างชาติแล้วก็ยุโรปนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศไปเที่ยวด้วยเลยนะครับส่วนน้องได้มีโอกาสรอบโลกด้วยนะครับ ถ้าคิดในมุมบวกนะครับน้องเก่งมีการพัฒนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สมมุตินะครับวันหนึ่งน้องเก่งเป็นแชมป์โลกขึ้นมานะครับอันดับหนึ่งของโลกนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์อีเวนต์ต่างๆนะครับ ออกรายการโน่นนี่นั่นนะเดินสายทั่วโลกนะครับไปเป็น เตะโชว์บ้างโอ้โห ท่านผู้ชมคิดว่ารายได้จะถล่มเอาแอดมินพันลิ้นพันแล้วครับรายได้จะเข้ามามหาศาลแค่ไหนครับยกตัวอย่างนะครับเหมือน นักกอล์ฟครับซึ่งเล่นคนเดียวนะครับนักกอล์ฟก็คือรับคนเดียวเดินทางคนเดียวหรืออาจจะเป็นทีมนะครับส่วนสมาคมเทคบอลนะครับก็แน่นอนครับส่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในประเภททีมเดี่ยวทีมคู่นะครับน้องเก่งนะครับ ก็มีโอกาสโอ้โหต้องบอกว่าสดใสมากครับกับกีฬาชนิดนี้มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับถ้ามีการฝึกฝนขัดเกลานะครับแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมดีๆนะครับ มือหนึ่งทีมชาตินะครับมือระดับโลกนะครับผมคิดว่าไม่ไกลเกินฝีมือของน้องเก่งแน่นอนครับอันนี้ก็ต้อง ติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเก่งบ้านมะขามด้วยนะครับ ทางแอดมินนะครับก็อยากจะสนับสนุนนะครับให้เดินทางเส้นนี้ไปก่อนนะครับในระหว่างที่อาจจะมีการเตะตะกร้อไปบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับว่าระดับโลกนะครับ กีฬาตะกร้อเราจะเล่นตอนไหนก็ได้ครับแต่ว่าเอาระดับโลก ส่วนประเด็นที่3นะครับประเด็นสุดท้ายอันนี้สำคัญมากถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งครับ โอลิมปิกครับท่านผู้ชมโอลิมปิกบรรจุเมื่อไรครับ กีฬาเทคบอลบรรจุเมื่อไรครับนั่นแหละครับ อันดับ ranking ของเจ้าเก่งหรือประเภทคู่นะครับอันดับ1ถึง10ก็น่าจะเข้าไปโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับ อันนี้ต้องคิด ตรงนี้เลยนะครับนี่คือเป้าหมายของนักกีฬาทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนครับโอลิมปิกอย่างเดียวเท่านั้นครับ มันคือโอลิมปิกครับท่านผู้ชม แล้วมาเทียบกับกีฬาตะกร้อนะครับถ้าสมมุติว่าน้องเก่งมาติดทีมชาติตะกร้อครับ คุณคิดว่าคุณจะได้ไปโอลิมปิกไหมครับโอกาสตอนนี้โอ้โหเป็นศูนย์นะครับยังไม่บรรจุยังไม่อะไรเลยนะครับมันอยู่ได้แค่อาเซียนนะครับอยู่ในเอเชียของเราเท่านั้นเองนะครับ แต่เทคบอลครับ ระดับโลก ผมเชื่อว่าน่าจะมีการประชุมแล้วก็หารือกันนะครับตอนนี้เขาก็ยังมีการแข่งขันเพื่อให้ทั่วโลก ยอมรับนะครับแล้วก็ไปทั่วโลกไปทั่ว น่าจะทั่วทวีปแล้วนะครับเอเชียยุโรปนะครับอเมริกานะครับ อาจจะไปที่อเมริกานะครับอีกสักครั้งสองครั้งนะครับเพื่อให้โลกทั่วโลกรู้จักกีฬาชนิดนี้นะครับ อันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับโอลิมปิกครับมันคือโอลิมปิกอย่างเดียวเลยครับสำหรับความฝันของนักกีฬาทุกๆชนิดกีฬาทุกๆคนนะครับ มันคือความฝันอันสูงสุดของการเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริงนะครับ ใครมีความคิดเห็นแตกต่างจากแอดมินนะครับคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอันนี้เรา มาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมนะครับเก่งบอลถึงไม่ติดทีมชาตินะครับอันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าเก่งก่อนนะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงไม่ติดทีมชาติทุกท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ต่อมาครับคนที่สองนะครับ เจ้าบอลนะครับบอลน้อยนะครับศิริศักดิ์อนุรุณนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับ รับราชการนะครับ อยู่ในตำแหน่ง สังกัดราชนาวีนะครับก็ต้องติดตามกันนะครับว่า สังกัดราชนาวีนะครับจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องหรือไม่ในสังกัดทีมนะครับของสโมสรราชนาวีนะครับ เจ้าบอลน้อยนะครับถามว่ามีโอกาสติดทีมชาติมากกว่าเจ้าเก่งไหมแอดมินบอกเลยนะครับว่ามีนะครับเพราะว่าเจ้าบอลน้อยนะครับ ยังไม่มีชนิดกีฬาที่เป็นหลักเหมือนเจ้าเก่งนะครับ ยังมีโอกาสที่จะติดทีมชาตินะครับเพียงแค่รอจังหวะและเวลารักษาสภาพร่างกายให้พร้อม แค่นั้นเองนะครับเมื่อมีนักกีฬาทีมชาติไทยคนไหนบาดเจ็บนะครับ หรือไม่ได้รับการ รับรองหรือมีเหตุผลอันสมควรนะครับ บอลน้อยครับก็คงจะมีโอกาสเข้าไปเก็บตัวนะครับเพราะว่าทางสมาคมก็ไม่ได้มีการปิดกั้นแต่อย่างใดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถหนึ่งนะครับ แล้วก็ความมีวินัยนะครับในการ ฝึกซ้อมนะครับสมาคมเขามองเห็นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้อง มาว่ากันตามหลักการนะครับแล้วก็ ฝีไม้ลายมือก็คงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับจะเข้าระบบทีม ได้หรือไม่ก็ต้องอยู่ที่ระบบทีมของการจัดการนะครับของสมาคมด้วยนะครับอันนี้มีโอกาสติดทีมชาติมากกว่าเจ้าเก่งแน่นอนครับสำหรับบอลน้อยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นบทวิเคราะห์ของแอดมินถ่ายทอดสดกีฬานะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับใครที่ชอบสไตล์คอนเทนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเก่งบอลน้อยของเราด้วยครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่สวัสดีครับ